ค่อนข้างตกใจเพราะว่าหนึ่งเลยคืออ่า นอกจากนอกจากที่ที่ข่มขู่แล้วอ่ะเราเห็นเลยว่ามีการทำร้ายร่างกายด้วยอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่ามันค่อนข้างเกินไปนิดนึงคือเอาเอาเปรียบแล้วใช่ไหมครับในการแบบว่าไปกดบัตรมาขายอัพราคาต่ออย่างเงี้ยมาแล้วมีการแล้วยังมีการมาทำร้ายร่างกายผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างเกินความ เกินเกินไปมากๆแล้วอย่างเงี้ยครับใช่ครับ
มันเยอะแค่ไหนกับกับ การที่มันเขาดีดไปขนาดราคา
อุ้ยแพงผมเคยเห็นแบบสามหมื่นก็มีอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอ้จาก
เจ็ดพันครับ
เจ็ดพันนี่คือสุดๆแล้วครับแพงสุด
ใช่แพงสุด
คือเอาจริงๆอะฮะสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ ผมว่าเรื่องของความแบบการทำร้ายร่างกายคนอื่นเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องไม่ควรที่จะทำอะไรอย่างเงี้ยครับผมว่า มันเป็นเรื่องอย่างอย่างที่พี่อู๋บอก มันก็ผ่านกระบวนการที่แบบว่าผู้เกี่ยวข้องจัดการไปแล้วเรียบร้อย ซึ่งตรงนั้นคือถ้าแฟนคลับผมไม่ได้เป็นอะไรมาก ผมรู้สึกดีใจแล้วฮะแล้วก็โล่งใจส่วนที่เหลือนี่คือ เดี๋ยวให้คนอื่นจัดการเลยฮะ ครับ
แล้วตอนนี้เราได้ยังคุยกับน้องอยู่ไหมครับน้องที่โดนทำร้าย
ก็เป็นห่วงจริงๆอ่ะผมผมให้ทนายของผมเองอะครับ เป็นทนายให้เขาเลยเพราะว่าในในส่วนของตำรวจก็ก็ก็มีจัดเอ่อมีค่ายไปดำเนินการเรื่องของตำรวจแล้วแล้วก็ทางห้างเองก็ดำเนินการแล้วอ่าแล้วก็ผมก็รู้สึกว่าในในส่วนของของตัวคนที่โดนทำร้ายร่างกายเองอ่ะผมรู้สึกว่า มันควรจะต้องเอาผิดให้ถึงที่สุดเหมือนกันเพราะว่า มัน อยู่ดีๆเราเราถูกพ่อแม่เลี้ยงดูมาอย่างดีอ่ะเราเราอยู่ในมีความสุขกับศิลปินที่เรารักอ่ะ คุณเป็นใครก็ไม่รู้อ่ะ คือนอกจากมาเอาเปรียบแล้วอ่ะยังมาทำร้ายร่างกายอีก ผมเองอ่ะ ผมเลยรู้สึกว่าผมอยู่กับแฟนคลับมานานมาก แล้วเรายิ่งเป็นแฟนคลับที่แบบเออเราเห็นเราเรา เราเห็นมาตั้งนานแต่จริงๆไม่ว่าใครก็ตามแหละผมรู้สึกว่ามันไม่ถูกต้อง ผมก็เลยแบบให้ให้ทนายจัดการให้เรียบร้อยเลย ให้ไปช่วยเขาอะไร
อย่างใน
เต็มที่เลยครับ
อย่างในส่วนของค่ายเรามีมาตรการยังไงบ้างกับการจองบัตรในครั้งต่อไปหรือว่าต้องเพิ่ม ตรงไหนบ้าง
อันนี้ก็จริงๆในในส่วนมาตรการต่อไปยังไงก็ต้องอยู่ในขั้นตอนของบริษัทอะไรเงี้ยว่าว่าช่องทางการจัดจำหน่ายต่อไปในอนาคตมันจะเป็นยังไงแล้วก็สามารถร่วมมืออะไรต่อไปได้บ้างก็จะพยายามปรับปรุงแล้วก็พัฒนาต่อไปให้ดีที่สุดเพื่อที่ทำให้พวกเราทั้งสองคนนะครับได้เจอกับแฟนคลับในในราคาที่มันโอเคมากที่สุดแล้วก็ในในที่ที่มันไม่มีใครเอาเปรียบกันนะครับ
อืมจริงๆเราตกใจไหมแค่จองบัตรยากแล้ว
ใช่
มันยังเกิดขนาดนี้
ให้เออแต่นี่มีการทำร้ายร่างกายถึงขั้นที่แบบเข้าโรงพยาบาล
โอ้โหจริงๆสิ่งมันต้องพูดง่ายๆครับมันเป็นสิ่งที่มันไม่คาดคิดละกันนะฮะก็การดูแลตัวเองก็เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดบางทีเราไม่อยากให้สิ่งที่มันไม่เกิดไม่คาดคิดมันเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นแล้วเวลาไปกดบัตรถ้าสมมติอ่าเราเห็นตัวอย่าง ครั้งต่อไปเราเดี๋ยวเอาบริการไปเหมือนที่ผมเนี่ยทีมอ่ะเดี๋ยวผมจะให้บริการพาไปดูแล ตลอดนะฮะพาใครก็ได้นะไปดูแลอะไรอย่างนี้จะได้แบบว่าไม่เกิดแบบอันตราย
ครับแต่ว่าผมก็เชื่อว่าตั้งแต่เหตุการณ์เกิดขึ้นนะครับในอนาคตผมผมเชื่อว่าทางทางห้างเองหรือว่าทางสถานที่เองอ่ะเขาก็มีมาตรการที่ดีขึ้นแล้วอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าก็อย่างที่เห็นนะครับคือจริงๆแล้ว ทางห้างก็ก็ออกมารับผิดชอบด้วยอย่าง อะไรเงี้ยผมก็หวังว่าในอนาคตไม่ว่าจะร่วมงานกับใครทาง Open Label เองทางทางห้างเอง ทางที่จัดจำหน่ายเองก็หวังว่าในอนาคตจะจะดูแลในส่วนของตรงนี้เพราะว่าทุกคนถือเป็นลูกค้าเนาะไม่ว่าจะเป็นจะเป็นตัวศิลปินเองทางผู้จัดหรือว่าทางแฟนคลับของผมที่มาซื้อบัตรอะไรอย่างเงี้ย ก็คงหวังว่าให้ทุกส่วนได้ได้ได้มีส่วนในการช่วยกันแล้วกัน เพราะว่าจะได้ไม่เกิดการเอาเปรียบแบบนี้ขึ้นเลย
อืม ใช่ครับ
อีกเรื่องหนึ่งเรื่องเราคนร้ายเพลงเหรอลูก
ครับ
ของของออฟโรด
ครับ
เขาเปลี่ยนแบบเขา
เอ่อผมประกาศในใน X ไปอย่างชัดเจนแล้วครับว่าเจตนาของผมคืออย่างที่ผมบอกผมไม่ต้องการจะลอกเลียนแบบใครแต่ทุกปัญหามันมีทางออกครับ ซึ่งผมก็แค่เปลี่ยนแบบแค่นั้นเองครับมันไม่ได้มีอะไรเลย แล้วก็ตอนนี้ก็ดำเนินการแบบเปลี่ยนแบบเรียบร้อยแล้ว
แล้วมันเสียหายไหมจอยจากจากจากที่เดิมเดิมที่เราผลิตออก
เออเขาเขาเริ่มผลิตยังหรือว่า
เอ่อจริง ๆ มันมีเริ่มดำเนินการไปบางส่วนแล้วครับแต่จริงๆมันเรื่องตรงนี้เป็นเป็นส่วนเล็กน้อยครับ แต่ว่าเรื่องของความรู้สึกเป็นสิ่งสำคัญกว่าครับผมก็มันผ่านไปแล้วไม่มีอะไรครับ
จริงๆมันจะทันกับคอนเสิร์ตไหมอ่ะ
อะไรนะครับ
มันจะทันคอนเสิร์ตเราไหม
ก็คงคิดว่าจะเร่งให้เร็วที่สุดเท่าที่ทำได้ครับ ถ้าถ้าทันก็จะเป็นอะไรที่ดีมากแต่ถ้าไม่ทันก็จะมีแท่งไฟสำรองให้อย่างที่ประกาศไปแล้วครับ
แสดงว่าแฟนคลับสบายใจได้ว่ามีชูกันพร้อมหน้าพร้อมตา
ใช่ครับผมสำหรับใครที่แบบว่าได้แบบว่า pre-order ของผมไปก็จะได้แบบมีแท่งไฟสำรองไปให้ใช้ได้ครับ
สบายใจได้
สบายใจได้ครับ
เอออ่ะแล้วเรื่องเมื่อวานล่ะลูก
ครับยังไงครับ
เคลียร์กันหรือยัง
ครับ
มันมีการแบบว่าตุ๊บตับกันหลายทีอยู่นะ
มันเป็นการพลาดของนักกีฬาหรือว่ามันตั้งใจ
ผมมาอยากให้ดู
เออ
replay มาก
เออ
พอเขารู้ว่าเขาได้ลูกโทษ แล้วผมมาเดินมาเป็นเดินมาเดินมาเป็นเดินมาเป็นด่านใช่ไหมฮะ เขาเตรียมซัดเต็มข้อเขาเม้มปากอ่ะ
กัดเลยเหรอ
ใช่เพราะว่าผมอะเมื่อเช้าเลือกรูปลงใช่ไหมฮะ แล้วก็เจอเขาหลายรูปมาก แล้วบอกออฟโรดดูรูปนี้ดิแล้วเขาถูกใจด้วยนะ ผมลงไปแล้วเขาลงซ้ำอีกอ่ะแสดงว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยเขาไม่ได้เล็งประตูด้วยซ้
เออ เขาเล่นใคร
โอ้โห
ำเขาเล็งก้นผม
ทำไมมันเหมือนลูกบอลเหรอหรือว่าไง
เอาคุณคุณพูดอย่างนี้นี่คุณกล่าวหาผมนะครับแต่ผมฟ้องเลย
เออ
อ่า แก้ต่างกลับไป
คุณรู้ได้ คุณมาอยู่ขวางประตูผมเตะไปตรงนั้นมันก็ต้องประตูผมไม่ได้ผมต้องเล่นประตูอยู่แล้ว
เออ
คุณคุณโทษนะ ประตูมันกว้างขนาดนี้
เอาแต่คุณ
สองคนกันอยู่แค่นี้เอง
เอาแต่ประตูแต่อยู่ใกล้ๆลูกบอลไง
นี่คุณจะบอกว่าจริงๆแล้วคุณเล็งประตูแต่คุณพลาดมาโดนผมเหรอฮะ
มันก็เกิดข้อผิดพลาดได้
เออ
เตะเสร็จทำไมยิ้ม
โอ้โห
มีความสุข
ไม่เคยยิ้ม แต่ว่าแต่พลาดนะ
เออ
ไทยอ่าไทยแทนก็เหมือนแบบ feel แบบเฮ้ยดูดูภาพบรรยากาศ
เออ
ส่วนจินวุคก็อยู่เป็นเพื่อน
เออ
ส่วนพี่อุ๋มเหมือนโดนรับความผิดอยู่
เออ
เหมือนโดนโดนโดนทำโทษอะไรอย่างเงี้ย
แล้วมันเร็วมากนะวินาทีที่มันเกิดขึ้นไม่ได้ยืนเตรียมใจเลยนะ คือเราหันหลังปุ๊บเอารถซัดเลยอ่ะ
พุ่งเลยเหรอ
คือไม่ได้แบบเอารถแบบอย่างนี้นะ พอเราเข้าที่ปุ๊บไม่ปุ้งมาเลยอย่างเงี้ย
เออนั่นคือจุดเริ่มต้นหรือเปล่า
เออ
แต่แต่ว่าทุกแต่ว่าไม่ได้ตั้งใจ
ได้มันเป็นในเกมเป็นกีฬาครับ
ใช่ที่ที่ผม
ระหว่าง ระหว่างตูดที่ต้าห์อู๋กับประตูไหนว่ายิงแม่นกว่ากันอันนี้พี่อยากตรงเลยพี่อยากรู้
เออ
เออ
ผมว่าประตูก็ยิงยากนะเมื่อวานพี่เจลคือเหนียวมาก
เออ เออ
คือโอ้โหนึกว่าแบบตุ๊กแก
เออ
คือแบบปัดออกหมดอะไรเงี้ยไทยยิงแค่ไหนผมไปยิงก็โอ้โห
เออ แต่ตูต้าอุ่นมาโดนไง
ฉีกเลย อันนี้
ก็เลยยิงแก้เคล็ดเลย
ก็ไม่เป็นไรครับเป็นสีสันในเกม
อ๋อ
แค่นี้คือจิ๊บจิ๊บอยู่แล้ว
อ่า
ไม่ test ระบบนะฮะเพราะเดี๋ยวต่อไปเขาเขาจะต้องเล่นเป็นบริการผม
อ๋อ
เช็คความแข็งแรงซะหน่อย
ทำได้ไหม
รับมือรับมือรับเท้าได้ครับ
ทำได้ไหม
ทำได้
จริงๆจริงๆวันนี้ก็เป็นเป็นหนึ่งในการมาฝึกงานนะฮะก็พาบริการของผมมาออกงานนิดนึงใช่ทดลองทดลอง
เหรอ ลองทดลอง
จริง
ก็นิดนึงฮะก็บริการของผมก็ต้องแบบว่าใส่แบบนิดนึงนะเดี๋ยว
เออ
น้อยหน้าคนอื่นไม่ได้
เวอร์ซาเช่
ใช่ เขาเป็นบริการของผมก็ต้องดูแลอย่างดีนิดนึง
ๆจริงๆต้า จริงๆต้าห์อู๋มีเอาคืนมาคิดไหมว่าว่ามันต้องมี
ไม่เอาคืนอะไรเลยครับผมยินดียอมให้เขาทุกอย่าง
แล้วมีฉากเตะขาขากันด้วยนะพี่
อันนั้นนะผมจริงๆมันล้มแรงกว่านั้นอีกนะครับ
เหรอ
ผมจะเอาขาออกแล้ว
เออ
มันไม่ทัน
ไม่ทัน
ไม่ทันโอ้ยเสียดาย
จริงๆ
ไม่มันคือเหมือนมันโฟกัสในเกมมันโฟกัสที่ฟุตบอลอยู่
ใช่แล้วน้องเขาวิ่งเร็วมาก
แล้วเราเราวิ่งไปวิ่งมาเราก็ไม่เห็นเนี่ยขาจังหวะมันก็อ้า
เออ ไม่อยากรู้ว่าจังหวะที่เตะปุ๊บรู้ไหมว่าใครล้ม
รู้ครับ
เอาเหรอ
แต่ว่าตั้งใจ
เห็นกับตาเลยครับ ไม่ตั้งใจไม่ตั้งใจ
แล้วใจมันวูบไหม
อะไรฮะ
ใจมันวูบไหมเอ้าลูกน้องเรา
ใจหายไปถึงแกนโลกเลยเลย ใช่
พุ่งเลยเหรอ
ใช่ครับกลัวน้องเป็นอะไร
โอ้
โอ้ย
ย
แต่ล้มลงไปนะมันกล้ามเนื้อทั้งนั้นครับ
ใครเจ็บสรุป
ผม
อ้าว
เมื่อวานเล่นไปเล่นมาตรงนี้ม่วงเลยโอ้โหไม่รู้ไปโดนอะไรมา
ก็เต็มที่มากเลยนะกับศึกเนี้ยเนี่ย
ศึกนี้เต็มที่มากก็เป็นรับรับบท
เออ
เอ็ม วี พี ไม่ได้ยิงประตูนะล้มล้มเยอะสุดใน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 ทั้งหมดเลยในเกม
จริงๆเนาะอ่ะฝาก
ครับ
วันไหนที่เราจะไปเจอกันนะ คอนเสิร์ต
อ๋อสิบเก้ากรกฎาคมครับ
สิบเก้ากรกฎาคมครับ
เอาบอกแฟนๆหน่อย
ครับผม
ก็วันที่ สิบเก้า กรกฎาคมนี้นะครับผม อู่โรด Love at First Flight นะครับผมก็จะจัดขึ้นนะครับผมที่ Thunder Dome นะครับก็ใครที่ได้บัตรแล้วนะครับก็ขอให้เราได้มาเจอกันส่วนใครที่ยังไม่ได้บัตร่ก็กำลังหาบัตรอยู่ระวังด้วยเพราะว่ามิจฉาชีพไปเยอะมากจริงๆนะครับก็ในอนาคตพวกเราก็ในในเรื่องนี้ผมก็คงไม่ได้นิ่งนอนใจแหละมันจะต้องมีสักระบบหนึ่งที่ที่จัดการกับมันได้อะไรอย่างเงี้ยครับก็จะพัฒนาไปดีที่สุดก็ขอบคุณแฟนๆที่
ได้โด ใช ใช่ อืม ครับ
support พวกเรา
อืม
ที่ทำให้บัตรโซเอาด้วยนะครับพวกเราก็มีโชว์จัดเต็มให้ทุกคนได้รอดูกันแน่นอน
ใช่ก็รอดูครับสิบเก้ากรกฎาคมพวกเราทั้งสองคนเต็มที่กับทางแฟนคอนตรงนี้มากๆก็รอเจอกันครับผมที่ทันเดอร์โดมนะครับ
ครับ
พี่หลงพี่ขออีกเรื่องหนึ่งอสมที่หัวหินสรุปเป็นเราหรือเป็นใคร เราเป็นเราเป็นเราอยู่ทุกที่ไม่ได้หรือว่าเราทำหลายอาชีพตอนนี้
คือมันอาจจะเหมือนมากครับ
เออ
อาจจะคล้ายๆกันเลย
อ่ะ
คือผมก็ก็ไม่กล้าอุ้มน้องตัวเฮียตรงนั้นเหมือนกัน
มันเป็นเราหรือมันไม่ใช่เราจริงๆหรือว่าตอนนี้คนเข้าใจว่าเป็นเราแล้ว
หมายถึงตัวหมายถึงตัวเฮียหรือว่าคนนั้นฮะ
หมายถึงคน
คนอุ้ม
คน
อุ้ม
คนอุ้มเออ
อุ้มใช่ไหมฮะไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ
แค่เหมือน
แค่เหมือนครับ
อันนี้ความจริงใช่ไหม
ความจริงครับ
โอเค
จริงๆรู้สึกไงบ้างเราว่าคนมองว่าเราทำหลายอาชีพมากนอกจากเป็นนักร้องนักแสดงแล้ว
อสมก็เป็น
อสมขับวินมอเตอร์ไซค์เป็นอสม ที่ลงพื้นที่เออช่วยน้ำท่วมอะไรอย่างเงี้ยตรงนี้ต้องรู้สึกไง
อยากจะขอบคุณแล้วกันครับที่ให้ทางเลือกในวันที่ผมไม่ได้เป็นนักร้องแล้ว
โอ้
เผื่อว่ามีโอกาสได้ไปสานฝันแบบนั้นบ้าง
เออ
เออ
ที่ไงแฟนคลับเอารูปที่หน้าเหมือนเรามาลงบอกว่าเนี่ยต้าห์อู๋ทำหลายอย่างมาก เราอยากจะยืนยันไหมว่าเราไม่ได้ไปอยู่ตรงนั้น
คือ ผมไม่ได้เป็นอสมนะครับ ถึงแม้ว่าจะเหมือน
เออ
แต่ว่าถ้าอสรเนี่ยใช่ครับ
อสร
อาสามารักเธอฮะ
โอ้ย
โอเคค่ะจบค่ะ
จบ จบสวยจบสวยเขินเลย
โอ้โหย
หูแดงเลยงง
สรุปไม่ใช่เธอจริงใช่ไหม
เธอครับ
เขินเลยครับ